ในการใช้ชีวิตประจำวัน เครื่อง แอร์เพียวแครี่ เนี่ย ก็จะห้อยคอตลอด บางครั้งก็ไม่ได้สวมแมส คือพอสวมแมสแล้วมันรู้สึกว่า หายใจไม่ค่อยทั่วท้อง หายใจไม่เต็มปอด สู้แอร์เพียวแครี่ไม่ได้ พอใส่แอร์เพียวแครี่แล้วมันก็หายใจโล่งแล้วก็มั่นใจไง คือถ้าไม่ใส่แล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจ <laughs> ไปเซเว่น ไปซื้อของให้คุณนราวดี คุณภรรยา <laughs> เมื่อคืนฝนตกวันนี้แดดออก แดดจ้าเลย แอร์เพียวแครี่ มีคุณสมบัติสำคัญ 2 อย่าง ก็คือผลิตโอโซน แล้วก็ ผลิตโอโซน คือผลิตโอโซนกับไอออนประจุลบ กำจัดฝุ่น กำจัดเชื้อโรค กำจัดสารปนเปื้อนในอากาศ ช่วยให้สิ่งที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันสะอาดแล้วก็มีพลัง ใส่แล้วมั่นใจ ถ้าอยากมั่นใจเหมือนผมก็ต้องซื้อไปใส่นะ 2,990 บาท ไปซื้อที่เคาน์เตอร์ Perfect Life หมดหรือยังก็ไม่รู้นะ